มา เรื่องวันนี้เป็นเรื่องแหกคุก หรือจะบอกว่าแหกค่ายเชลยแล้วกันอะพระเอกของเรื่องเราชื่อวิลเลียมแอช เขาเป็นนักบินของ กองทัพอากาศของแคนาดา เขาโดนส่งไปรบที่ฝรั่งเศสช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง แล้วก็โดนยิงตก หนีอยู่ในปารีสอยู่พักหนึ่ง และสุดท้ายก็โดนเอสตาโป หรือตำรวจลับของนาซีเนี่ยจับ เขาโดนเอาไปสอบสวนอยู่พักหนึ่ง และสุดท้ายก็โดนตัดสินให้ประหารชีวิต แต่ว่ากองทัพอากาศของเยอรมันเนี่ยมาช่วยชีวิตเขา แล้วก็เอาเขาไปไว้ในค่ายกักกันแทน แอชที่อยู่ในค่ายกักกันของนาซีเนี่ยพยายามหลบหนีบ่อยมาก แต่ด้วยความที่สนธิสัญญาจีนีวาเนี่ยมันคุ้มครอง พี โอ ดับเบิลยู หรือว่า Prisoner of War นักโทษสงคราม เพราะฉะนั้นแอชเนี่ยต่อให้พยายามจะหลบหนีแล้วโดนจับกี่ครั้งต่อกี่ครั้ง ก็จะโดนหนักสุดก็แค่โดนส่งไปขังเดี่ยวอยู่พักหนึ่งแล้วก็ปล่อยออกมา วันหนึ่งครับแอชไปเจอกับเพื่อนร่วมอุดมการณ์ชื่อแอสลีน แอสลีนเนี่ยเป็นหัวโจกของแผนปฏิบัติการแหกคุกครั้งนี้ ช่วงคริสต์มาสปี หนึ่งเก้าสี่สอง ครับแอชลีน แอช แล้วก็เพื่อนร่วมอุดมการณ์อีกหลายคนเนี่ยมาประชุมกันว่าเราจะแหกคุกกันยังไงดี แล้วช่วงนั้นเขาฮิตขุดอุโมงค์แหกคุกกัน เพราะฉะนั้นแผนในการแหกคุกครั้งนี้ก็คือการขุดอุโมงค์ เรื่องของเราเริ่มต้นที่ห้องส้วมรวมในค่ายกักกันของนาซีที่โปแลนด์ครับ โดยไอ้ห้องส้วมเนี่ยเป็นห้องส้วมสไตล์โรมัน ให้นึกภาพเป็นส้วมเป็นแถวๆๆเลย แล้วไม่มีผนังกั้นอะไร แล้วส้วมอันริมสุดครับจะมีคนคอยนั่งประจำการอยู่ พอไอ้ผู้ชายคนที่นั่งประจำการลุกปุ๊บเปิดฝาส้วมขึ้นมา เราจะเห็นส้วมที่มีรูใหญ่ผิดปกติ รูขนาดที่คนสามารถมุดลงไปได้ มุดลงไปในส้วมครับ จะเจอกับท่อระบายน้ำที่ก็แน่นอนสิ่งปฏิกูลทั้งหลายทั้งปวงมารวมกัน แต่มันมีส่วนหนึ่งของกำแพงของท่อระบายน้ำนี่ครับที่สามารถขยับได้ แล้วพอเปิดออกมาปุ๊บ มันมีรูอุโมงค์เล็กๆ ข้างในอุโมงค์มีผู้ชายสามคนครับ ทีมงานในการขุดอุโมงค์ในครั้งนี้ สองคนทำหน้าที่ขุด อีกหนึ่งคนทำหน้าที่ปั๊มอากาศเข้าไป คือเขามีเครื่องปั๊มอากาศแบบ handmade อะที่ปั๊มอากาศจากห้องส้วมข้างบน แล้วก็สูดผ่านท่อตรงลงมาถึง อุโมงค์ด้านล่าง ซึ่งไอ้ท่อที่ว่าเนี่ยก็คือเอากระป๋องนมหลายๆอันมาต่อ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 กันนั่นแหละ อันนี้คือทีมงานขุดครับ พอช่วงเช้าเนี่ยทีมงานขุดก็จะมาทำหน้าที่ขุดไปเรื่อยๆ แล้วพอหมดกะปุ๊บ ทีมขุดต้องรีบไปอาบน้ำแล้วก็รีบขึ้นไปเช็คชื่อให้การ์ดเห็นหน้าหน่อย จะได้ไม่เกิดการสงสัย ทีนี้ทีมที่สองจะเข้ามาแทนที่ครับ ทีมที่สองคือทีมเก็บกวาด ทีมที่สองหรือทีมเก็บกวาดเนี่ยจะทำหน้าที่กำจัดดินที่ทีมขุดขุดไว้ ซึ่งจะกำจัดไงล่ะ ก็ขนออกมาจากอุโมงค์ใช่ไหม แล้วก็เอาไปละลายน้ำขี้น้ำเยี่ยวในอุโมงค์นั่นแหละ ในทุกๆสัปดาห์ครับจะมีชาวไร่เนี่ยมาดูดขี้ ดูดสิ่งปฏิกูลทั้งหลายทั้งปวงของไอ้ค่ายเชลยเนี่ยแล้วเอาไปรดไร่ของเขา ซึ่งชาวไร่คนนี้ชื่อโลวานดอฟสกี้ โลวานเนี่ยสงสัยว่าทำไมหลังๆมานี้ในปุ๋ยเขาเนี่ยมันมีดินปนเปื้อนเต็มไปหมดเลย ระหว่างที่โลวานจะไปถามทหารนาซีครับว่าทำไมมันมีดินอยู่ในขี้เยอะจัง หนึ่งในทีมงานครับชื่อโจเซฟบริส เขาก็รีบไปติดต่อโลวานแล้วก็บอกแผนการทั้งหมดว่าเขากำลังพยายามหลบหนีกันอยู่ ซึ่งโลวานที่เป็นชาวโปแลนด์ โดนพวกนาซีเข้ามาบุกยึดประเทศโดนกดขี่ข่มเหงเกลียดนาซีครับ เพราะฉะนั้นโลวาน support เต็มที่ครับมีดินปนเปื้อนเหรอโอเคไม่เป็นไรขอให้โชคดีกับการแหกคุกแล้วกันเป็นอันจบไปครับเรื่องปัญหาขี้ผสมดินหลังจากทีมเก็บกวาดเคลียร์ดินออกเรียบร้อยทีมที่สามครับทีมวิศวกร พออุโมงค์มันเริ่มลึกเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็ต้องมีการเสริมคานเสริมความแข็งแรงของอุโมงค์นิดนึงไม่งั้นมันอาจจะถล่มลงมาได้ทีมวิศวกรเนี่ยจะไปหักไม้ตามเตียงของนักโทษเนี่ยแหละ แล้วก็เอาไม้เนี่ยมาดามตามกำแพงตามเพดานไม่ให้ดินมันถล่มลงมา แล้วทีมวิศวกรเนี่ยก็จะทำหน้าที่ขยายท่ออากาศด้วยโดยการเอากระป๋องนมเนี่ยมาต่อเข้าไปตามความลึกของอุโมงค์อันนี้คือในส่วนของกระบวนการขุดแต่ว่านะต่อให้ออกมาได้ก็หนีออกนอกประเทศไม่ได้ถ้าไม่มีเอกสารไม่มีเสื้อผ้าไม่มีแผนที่ตามสนธิสัญญาจีนีวาครับนักเชลยศึก จะได้รับเงินส่วนหนึ่งจากการทำงาน ซึ่งไอ้เงินส่วนนี้ก็เอาไปใช้ซื้อของได้บริสเนี่ยทำหน้าที่เป็นตัวแทนหมู่บ้านออกไปซื้อของที่ร้านขายของชำนั่นแหละ แล้วที่ร้านขายของอันเนี้ยมีเด็กเสิร์ฟคนหนึ่งเขาเป็นคนโปแลนด์เด็กเสิร์ฟคนนี้ชื่อสเตฟาเนียบีสกับสเตฟาเนียเนี่ยพอเจอหน้ากันบ่อยขึ้นก็สนิทกันมากขึ้นแล้วบีสก็เล่าแผนการทั้งหมดเกี่ยวกับการแหกคุกครั้งนี้ให้สเตฟาเนียฟังสเตฟาเนียฟังปุ๊บก็โอเคให้ช่วยอะไรไหมบีสก็เลยขอความช่วยเหลือจากสเตฟาเนียในเรื่องของเอกสารยืนยันตัวตนและก็เรื่องรูปถ่าย ซึ่งไอเอกสารยืนยันตัวตนเนี่ยสเตฟาเนียติดต่อเพื่อนที่ทำงานศาลากลางให้ขโมยแบบฟอร์มภาษาเยอรมันมาให้หน่อย ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าจบ แต่มันยังมีปัญหาเรื่องรูปถ่าย จะเอารูปถ่ายมาจากไหนสเตฟาเนียก็เลยไปติดต่อขอซื้อกล้องจากอดีตครูชาวโปแลนด์คนหนึ่งซึ่งอดีตครูคนนี้โดนนาซีสั่งให้ไปซ่อมถนน โดยไอ้ถนนเนี้ยก็คือถนนที่นาซีทำพังนั่นแหละพอสเตฟาเนียติดต่อไปปุ๊บ ครูคนนี้เขาก็สนับสนุนเต็มที่แล้วก็ให้กล้องมาเลยโดยที่ไม่ต้องซื้อทีนี้จะเอากล้องเข้าไปยังไงสเตฟาเนียติดต่อไปที่เบเกอรี่ร้านข้างๆครับที่ไอ้เบเกอรี่ร้านเนี้ยเด็กส่งขนมปังจะทำหน้าที่เอาขนมปังไปให้เชลยศึกในค่ายอยู่บ่อยๆซึ่งเขาก็เอากล้องเนี่ยยัดไปในกองขนมปังแล้วก็เอาไปเสิร์ฟถึงที่แล้วเด็กคนนี้ก็จะรอครับรอนักโทษหลายๆคนเนี่ยถ่ายรูปกันให้เสร็จแล้วก็เอาฟิล์มจากในค่ายเชลยเนี่ยมาล้างแล้วก็ส่งรูปกลับเข้าไปด้วยวิธีเดิมผ่านไปสามเดือนครับทุกอย่างก็สำเร็จเอกสารครบถ้วนรูปถ่ายพร้อมแล้วเสื้อผ้านำเข้ามาจากข้างนอกเรียบร้อยมีแผนที่มีเข็มทิศประดิษฐ์เองแบบ handmade แล้วอุโมงค์ก็เรียบร้อยแล้วเหมือนกัน วันที่สามมีนาปีหนึ่งเก้าสี่สามแอชเชอร์กับแอชลีเนี่ยก็ไปอยู่ที่ปลายอุโมงค์แล้วก็คาดการณ์ว่าอีกสองฟุตจะสามารถโผล่ขึ้นมาได้ที่ไร่มันฝรั่งตามที่คำนวณไว้เขาก็เลยลองเอาไม้แหย่แย่แย่ขึ้นไปไม้ผ่านแรงต้านเข้าไปก็ฝืดนิดนึงแล้วสุดท้ายก็ปึ๊ดลื่นโอเคแปลว่า confirm แล้วว่า เราขุดขึ้นมาได้แล้ว วันนั้นทุกคนก็ไปอาบน้ำครับทำความสะอาดร่างกายให้เรียบร้อยแล้วก็ประชุมกัน ว่าอุโมงค์เสร็จแล้ว ทีนี้ไงต่อจะหนีวันไหน แล้วจะออกไปยังไง ด้วยความที่ในทีมงานเนี่ยมีนักอุตุนิยมวิทยาครับเขาคำนวณไว้ว่าถ้าจะหนีให้ดีที่สุดเนี่ยควรจะหนีในวันที่เป็นคืนเดือนมืด ไม่มีแสงจันทร์ ซึ่งจะตรงกับวันที่ห้ามีนา ซึ่งก็คืออีกสองวัน แล้วจะหนีออกไปยังไงล่ะ คือในอุโมงค์เนี่ยมันเป็นอุโมงค์ขนาดสองฟุตคูณสองฟุต พูดง่ายก็คือขนาดโลงศพ คือทีมงานมีทั้งหมด สามสิบสาม คน จะจัดคนยังไงให้พอในอุโมงค์ตรงนั้น และมีออกซิเจนพอเหมาะ นักคณิตศาสตร์ในตี้ครับก็คำนวณว่าโอเค ให้คน ยี่สิบสาม คนเนี่ยนอนหัวต่อตีนหัวต่อตีนซ้อนกันไปเรื่อยๆ ส่วนอีกสิบคนที่เหลือให้รออยู่ตรงอุโมงค์ด้านหน้า แล้วก็เริ่มปฏิบัติการครับ วันที่ห้ามีนาครับ วันนั้นมีการแข่งรักบี้กันครับ ระหว่างอังกฤษกับออสเตรเลีย ซึ่งเป็นฉากบังหน้าเพื่อกลบเกลื่อนไอการแหกคุกในครั้งนี้ ซึ่งทุกคนรู้กันครับว่าจะมีการแหกคุก แต่มีแค่ สามสิบสาม คนเท่านั้นที่รู้ว่าจะแหกที่ไหนและจะแหกยังไง ด้วยความที่คนทั้งค่ายเนี่ยมารวมกันกระจุกกระจุกอยู่ที่จุดเดียว ยามส่วนใหญ่ก็เลยมาสนใจตรงนี้เป็นพิเศษ โดยที่ไม่ได้ไปสนใจในส่วนของห้องน้ำที่เป็นที่หลบหนี เพราะนั้นครับทั้ง สามสิบสาม คนครับใส่ชุดนักโทษเหมือนกันหมด แต่ข้างในชุดนักโทษเป็นชุดพลเรือน ในกระเป๋าเสื้อในกระเป๋ากางเกง มีพาสปอร์ต มีเอกสารปลอม แล้วก็มีแผนที่กับเข็มทิศ แล้วก็มีอาหารนิดหน่อย พอเวลาห้าโมงครับ ทุกคนก็เตรียมตัว แล้วก็เริ่มทยอยทยอยกันไปที่ห้องน้ำ แอชเชอร์กับแอสลีนเป็นคนแรกที่นำขบวนแถวครับ ในการผุดออกไปข้างนอก พอขุดขึ้นไปสองฟุต ก็มาโผล่ที่สวนมันฝรั่งข้างนอกค่ายเชลยจริงๆ แล้วทุกคนก็ทยอยทยอยออกไปกัน คือปฏิบัติการเนี่ยมันเหมือนหนังฮอลลีวูดเลยนะ แต่ว่าชีวิตจริงเนี่ยมันไม่จบเหมือนหนังฮอลลีวูดเท่าไหร่ จาก สามสิบสาม คนที่หนีออกมาได้ โดนจับกลับไปทั้งหมด สามสิบเอ็ด คนครับ ภายในไม่กี่อาทิตย์ แอชเชอร์กับแอสลีนก็โดนจับไปด้วยเช่นกันครับ อีกสองคนที่เหลือหนีไปเดนมาร์กได้ครับ แต่ว่าดันพลาดขึ้นเรือไปสวีเดนไม่ทัน ก็เลยพยายามพายเรือข้ามทะเลไปแทน แต่ว่าก็เรือแตก แล้วสุดท้ายสองคนก็จมน้ำตาย มาพบศพทีหลัง ซึ่งไอ้ปฏิบัติการครั้งนี้เป็น inspiration ให้กับปฏิบัติการครั้งถัดไปที่เกิดขึ้นในค่ายนี้แหละ ในปีถัดไป ซึ่งเรื่องนั้นเราก็จะไปว่ากันในคลิปหน้าๆแล้วกัน